สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่คุณตาซามูไร เดินทางจากแดนปลาดิบครับ เกิดที่แดนปลาดิบเกิดที่ แดนอาทิตย์อุทัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ KOMATSU PC สองร้อยขีดหก หรือว่ารุ่นหกครับ รถขุดขนาดยี่สิบตัน ขุดสระตัวนี้งานเหมาน้องงานเหมา งานเหมานะครับ ก็จัดเต็มให้ดูกัน สวดทรงองเอวสีนี่ รุ่นหกจะสีออก สีก็สวยนะ เหลืองก็ไม่เหลือง เหลืองบางๆ <laughs> นะครับดูสวยดี advance serial สามหมื่นกว่า เครื่องยนต์หกสูบ Direct Injection หก ดี เก้าห้า ครับนะ หก ดี เก้าห้า เทอร์โบ ตัวเดินใหญ่ครับมาดูการ ขุดสระนะครับ <laughs> อันนี้ขุดสระ จ้างมาพิเศษครับนะ ขุดแล้วก็ทอยดินเพื่อจะ ให้สูงขึ้นครับฝั่งนู้น น่าจะทำอะไรสักอย่างการเกษตรหรือว่าไร่นาสวนผสม แต่ก่อนก็ขุดขุดยังไม่เสร็จนะครับขุดได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ ฝนตก ฝนตกก็เลย เอา คุณตาซามูไรมาจัดการอีกทีครับ นี่งานเหมานะครับงานเหมาก็ไปเรื่อยๆไม่ได้คิดเป็นชั่วโมงครับเหมากันไปเลย รุ่นหกก็จะไม่ค่อยได้รีวิวนะครับไม่ค่อยได้เจอ แต่ว่า ป๋านวมจัดให้ครับหรือว่าราชาเม็ดเงิน ช่วงล่างไบเทคแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัวปกติ นะครับ สำหรับ KOMATSU ก็จะ วิ่ง roller เจ็ด carrier สอง นะครับไบเทคแปดสิบเซน ก็ run มาจนถึงรุ่น รุ่นสิบแล้วครับนะ รุ่นสิบก็ยังช่วงล่างยังยังเจ็ดเจ็ดสองนะครับ อ่ะ ตามไปดู ตัวนี้แกะมา ห้าสิบกว่านะครับ <laughs> ถอยมาก็ เก็บ เก็บระบบเก็บซึมเก็บรั่วยังยังซึมอยู่ครับยังมีซึมอยู่ แอร์ยังไม่ทำครับ น่าจะทำแอร์อีกสัก ห้าหกพันนี่ครับ เก็บซึมเก็บรั่วก็ตีไปสักหมื่นหนึ่ง โอ้ ขับโดยพี่ใหญ่นะครับว่าอาจารย์ใหญ่ ปั๊มก็ Komatsu รุ่นหก รุ่นหกให้สังเกตที่บั้นท้ายนะพี่น้องจะนูนขึ้นมา เดี๋ยวให้ดูครับใกล้ๆ โอ้ช่วงล่างนี่สวยครับ control สั้น control สั้นครับตรงนี้ โอ้แต่ใช้ จะแปลงเป็น roller นะครับข้างบน อ่ะ แกรับโทรศัพท์ก่อน งานเหมาก็ไม่ซีเรียสครับ ไปเรื่อยๆ ตามกำลัง โอ้มีปั๊มมีซึมมาน้องเดี๋ยวพามาดู นี่ครับ นูนตรงนี้ โอ้ช่วงล่างจำ เดี๋ยวเก็บตกอีกสักหมื่นสองหมื่นก็เปรี้ยแล้วครับ บูมก็จะมีแผลนิดนึงครับตรงนั้น เห็นไหมดำๆ มาดู ช่วงล่างพี่น้องถือว่า ถือว่าใช้ได้ครับนะรถ สภาพนี้ โดยรวมก็โอเคครับ พอทำมาหากินได้ พอได้ปน ซื้อมาห้าสิบกว่าก็ ยังไม่เคยทำสีครับ ก็มีเก็บซึมเก็บรั่วก็ใช้ได้ เครื่องยนต์ เครื่องดีครับเครื่องดี หก ดี เก้าห้าเป็นเครื่อง Komatsu ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะ ดูผลงาน นี่ครับ เปิดบ่อ มันมีน้ำ เลยต้องกั้นไว้ เดี๋ยวดึงขึ้นไปแล้วก็ทอยไปเรื่อยน้องทอย อาจจะใช้หกล้อหรือเปล่า โยน โยนไปเรื่อย นะ ให้สูงสูงขึ้นครับเพื่อจะ ยกบ้านหรือว่ายกบ้าน หัวเก๋งก็จะตัดนะครับ ท้ายๆเขาสังเกตได้ครับ รุ่นหก เอ๊ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูเครื่องเนาะไปดูเครื่อง Komatsu สมัยก่อนเป็น รุ่น สามรุ่นห้า รุ่นหก ก็จะเป็น Komatsu โดยโดยแท้เลยครับนะ แต่หลังจากรุ่นเจ็ดรุ่นแปดรุ่นสิบก็จะอาจจะ รุ่นเจ็ดนี่จะรุ่นหกก็มีคัมมินนะครับมีคัมมินคัมมินไดเรก รุ่นเจ็ดนี่คัมมิน เต็มๆครับเอ้า ได้เวลาครับหลังจากรับโทรศัพท์เสร็จ กาดก็มีข้างละ กาดตรงล้อนำครับล้อนำก็อยู่ข้างหน้านะพี่น้อง อ่ะ ว้าก็เดินแรงครับ โอ้ แรงดีแรงดี <laughs> ตามไปดูพี่น้อง เดี๋ยว ตีป่า แล้วก็ ขุดตอยูคาสบายมากครับ อ๋อ สงสัยจะเอาดำมา เทสทางครับเทสทาง ว่า ดำจะวิ่งไหวไหม ต้องใช้รถดำครับ เสียงเบาพี่น้อง อ๋อลองกดดู ว่ารถดำจะวิ่งได้ไหมเพราะว่าฝนตก เป็นการเทสดูครับ พอจะเอารถดำมาทอยดิน พลัง ยกให้ดู ลองแทงดูนะพี่น้อง แทงดูครับวิ่งได้ว่าจะเอารถดำมาวิ่ง เวลาเดินในน้ำก็ต้องแทงงี้พี่น้อง <laughs> ไม่จมครับไม่จม ช่วงล่างถือว่าดีครับดีมากๆเลย โซ่เต็มครับ ต้องเอาหกล้อมาช่วยพี่น้อง ตัวนี้เหมาประมาณสองหมื่น สองหมื่นก็สักทำสักสองวัน แกก็จะเดินแทงดูครับโอ้ ถือว่าไม่มีโหลดนะครับ เครื่องยังสมบูรณ์อยู่ อ่ะ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง โชนสั้นครับ เอ๊ะไฟฟ้าน่าจะตัดนะครับพี่น้อง อ่ะ ผมชาติเจริญทรัพย์ต้องขอตัวขอจบด้วย Komatsu พี ซี สองร้อย ขีดหก คุณตาซามูไร ประเดิมงานครั้งแรกครับแกะมาห้าสิบกว่าหรือว่าห้าแสนกว่า อดีตเคยหล่อเคยแรงครับเคยโด่งดัง ปัจจุบันก็ยังโอเคอยู่ครับอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ